ที่ผมถืออยู่นะครับให้พูดตามโฆษณาอนุญาตอาหารของประเทศไทยได้แล้วว่าเป็นคอลลาเจนประจำบ้านของคนไทยนะครับ
นี่ โอ
นี่
นี่ป้ระโยคนี้คือขออนุญาตเลยนะแล้ววันนี้ครับหลายคนบอกว่าเนี่ยคือผมจะแฉกันตรงๆเลยนะคือปกติครับที่เขาชงแล้วใส่ตามกันมาเขาจะใส่น้อยๆวันนี้ขอใส่พูนช้อนเลยนะขอใส่พูนช้อนเลยนะแล้วนี่ฮะเอาไปเลยครับ2ช้อนพูนๆเลย
พูนๆเลยจ้า
ว้
ฮะ
อืม
แล้วเดี๋ยวชงทิ้งไว้เลยคือต้องบอกว่าของเราเนี่ยพอมันเป็นสูตรที่เป็น
าว
original เนี่ยนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะการที่ชงแล้วใสเนี่ยคือเราจะต้องจ่ายแพงนิดนึงเป็นคอลลาเจนที่แบบว่าผ่านการ
ใช่ อืม ครับ
dry ผ่านสูตรลิขสิทธิ์เฉพาะของทางประเทศญี่ปุ่นครับซึ่งตัวนี้ให้คุณบีอธิบายตรงๆเลยดีกว่าว่าทำไมมันถึงต่างจากสูตรเดิมยังไงแล้วต่างจากท้องตลาดยังไงครับผม
นี่ ตัวนี้คือการรวมทุกศาสตร์ของคอลลาเจนที่อามาโดเคยมีขายมาก่อนเลยใครที่เคยทานแบบคอลลาเจนกระป๋องสีทองจำได้ไหมแล้วก็บอกมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะหรือใครบอกว่าเคยเห็นนะที่เป็น
อืม
silver คอลลาเจนที่เป็น type 2ที่อยู่ในข้อต่อน้ำเลี้ยงของข้อต่อของคนเราเนี่ยแหละค่ะก็อยู่ในนี้ด้วยเหมือนกัน type 2แล้วก็ไตรเปปไทด์แล้วนะและยังมีกระป๋องสีแดงอีกจำได้ไหมที่เคยมาแล้วบอกว่า안녕하세요 แล้วก็เป็นวิตามินแบบว่าซีจากเกาหลีก็มีอยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นได้เลือกข้อต่อข้อเข่าและผิวและที่สำคัญบอกว่าโอ้ยชงอ่ะไม่ชงหรอกของอามาโดกินแต่เม็ดน่ะเม็ดที่เป็นแบบ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ อืม
ceramide เซริจิอะไรอย่างนี้ ceramide ที่เป็นสารสกัดจากข้าวก็อยู่ในนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแยกหลายช้อนแล้วนี่ค่ะจบอยู่ในนี้กระป๋อง
ก็อยู่นี้โอ้โห
ใช่ใช่แล้วคือต้องบอกว่าตัวที่เราขายดีเนี่ยคือมันมีเรื่องลดสิวผิวกระจ่างใสด้วยซึ่งเราก็
เดียวเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ใส่ตัว ceramide เข้ามาในนี้แหละนะฮะไปดูคุณปูครับผู้ใช้จริงใหม่ล่าสุดครับคือเขาบอกว่าเขาอายุ40กว่าเนี่ยอยู่ออฟฟิศมาตลอดแล้วรู้สึกว่าโทรมๆนะครับไปดูภาพฮะนี่คือคุณปูนะฮะนี่
นี่คุณปู
ประมาณจริงๆอะผมเชื่อว่าคือที่ออฟฟิศผมอะคนที่แบบว่าไม่ค่อยใส่ใจตัวเองเนี่ยขนาดว่ามีสวัสดิการนะพนักงานอามาโดคือกินฟรีเนี่ยเขายังไม่กินกันเนี่ยแต่พอไปกินกันเนี่ยเดี๋ยวไปดูนะฮะพอเขากินโกคอลลาเจนครับคือตัวนี้ไม่ใช่รีวิวครีมนะพอชงปุ๊บเนี่ยนะฮะจะรู้สึกว่าผิวหน้าเนี่ยสดใสขึ้นด้วยเพราะตัวนี้นะฮะนอกจากเรื่องไขข้อเรื่องกระดูกเนี่ยได้เรื่องผิวนะฮะ
จะเป็นอย่างนี้
นี่
อ๋อ